สวัสดีค่ะชาวราศีพฤษภประจำเดือนธันวาคมนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงโดยรวมให้กับคุณนะคะ พลังงานโดยรวมเนาะ ว่า พลังงานแต่ละพลังงานของคุณนั้นเป็นยังไง ไม่ว่าจะเป็นความรักการงานการเงินของคุณนั้นเป็นอย่างไรเนาะ เราจะมาดูกันนะคะ และส่วนเรื่อง ความรักในตรงนี้นะคะ เราจะมีคลิปแยกเนาะการงานของเราก็จะมีคลิปแยก การเงินของเราก็จะมีคลิปแยกนะคะ ยังไงแล้วดูโดยรวมนี้แล้วก็ อย่าลืมไปติดตามไป ชมคลิปแยกของเราด้วยนะคะ อันนี้ต้องฝากด้วยนะคะ โอเค แล้วเราไปดูกันที่ ราศี พฤษภเนาะ โอเค นะคะ เราจะไปดูกันที่ราศีพฤษภนะคะ ราศีพฤษภประจำเดือน ธันวาคมนะคะ พลังงานของคุณนะคะได้ Seven of Cups นะคะ Judgment Queen of Wands Queen of Wands นะคะ Queen of Wands นะ The Hermit Four of Wands The Moon Page of Cups The World Ace of Pentacles The Wheel of Fortune นะคะ ชาวราศีพฤษภนะ Nine of Pentacles Nine of Cups อันนี้ก็คือพลังงานของคุณนะคะ พลังงานของคุณได้ The High Priestess Five of Cups แล้วก็ Five of Wands นะคะ ตัวตนของคุณ พลังงานของคุณนะคะ ตัวตนของคุณได้ Seven of Cups นะคะ ในตัวตนของคุณในตรงนี้ดูเหมือนกับจะเหมือนกับมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องทำเนาะ มีมากมายเลย มี create idea ทุกสิ่งอย่าง วางแผนทุกสิ่งอย่าง อยากจะทำ จะดูเหมือนกับว่าคุณได้แค่คิดอะนะ คิดที่อยากจะทำ มีตัวเลือกตัวช้อยว่าสิ่งนั้นน่าทำ สิ่งนี้น่าทำ อยากจะทำสิ่งนั้น อยากจะทำสิ่งนี้ แต่มันดูเหมือนกับว่ามันยังติดขัดอยู่เนาะ ยังมีปัญหาอยู่ทางด้านความรู้สึก ยังไม่กล้า หรือมีอะไรบางสิ่งบางอย่างมา รบกวนจิตใจมาขัดจิตขัดใจมาทำให้คุณนั้นได้แต่คิดแต่ยังไม่ได้ลงมือทำนะ ในตรงนี้หรือคุณกำลังเอาสิ่งที่อยู่ ในความคิดในจินตนาการของคุณนั้นอะ พยายามที่จะเอาออกมาแต่เอาออกมาไม่ได้นะคะ มันเป็นแบบพลังงานประมาณนั้นเนาะ แล้วก็ ในส่วนนี้เราบอกได้เลยว่าคุณมีมากมายเลยนะ ถ้าคุณทำได้หรือเลือกถูกทางในตรงนี้เราสามารถลงมือได้จริงในตรงนี้ บอกได้เลยว่าดีมากนะ แล้วก็ในเรื่องของการเงินในตรงนี้ ไปเรื่อยๆนะ ไปเรื่อยๆ ถึงแม้ว่ามันจะมีมาเข้าออกไป แต่มันก็มีเข้ามาเพื่อที่จะให้ใช้จ่ายไปวันๆ ในตรงนี้ไปเรื่อยๆ ต่อยอดไปวันๆ ในตรงนี้นะคะ แต่ว่าคุณมีความคิดมีความคาดหวังที่อยากจะมีเงินเก็บ อยากจะมีความมั่นคงมั่งคั่ง แต่ มันเหมือนกับยังไม่ใช่ช่วงเวลายังไม่ใช่เวลาจังหวะดีของเราในตรงนี้เท่านั้นเอง มันจึงทำให้เรานั้น มีเพียงแค่ใช้จ่ายเป็นวัน นะคะ อย่างเช่นค่าใช้จ่าย ค่าเช่าบ้าน ค่าน้ำ ค่าไฟ ก็จะมีเท่านั้น ก็คือเดือนชนเดือนอะไรประมาณนี้นะคะ ก็อาจจะเป็นแบบ อย่างน้อยๆก็ยังดีนะคะ ประมาณแบบเดือนชนเดือนในตรงนี้ในบางเคสในบางกรณี แต่ในบางเคสในบางกรณีนะคะ ที่เป็นธุรกิจส่วนตัวที่ว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรใดๆในเรื่องของการเงินอะไรมากนักในตรงนี้ คุณคาดหวังในเรื่องของการที่อยากจะมีรายรับที่มากขึ้น หรือ การค้าขายที่ดีมากขึ้นในตรงนี้นะคะ เราบอกได้เลยว่าไปได้เรื่อยไปได้เรื่อยๆนะคะ ไปได้ในทิศทางที่ดีที่เรื่อยๆนะคะ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้มากก็ตามนะ นะ แล้วส่วนในเรื่องของ เพื่อนฝูงญาติบุตรบริวารในตรงนี้เราบอกได้เลยว่าดีนะ เราบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นอ่ะ มันเป็นไปในทิศทางที่คุณนั้นคาดหวังหรือรอคอยสิ่งที่คุณนั้น เผชิญอยู่ในตรงนี้คือเป็นครอบครัวที่อบอุ่นเป็นบรรยากาศที่คุณหันไปทางไหนก็รู้สึกดีอ่ะ แล้วก็มีความคิดมีความแบบรู้สึกซาบซึ้งว่า เราโชคดีนะที่มีครอบครัวแบบนี้ เรารู้สึกอบอุ่นดี อบอุ่นใจนะคะที่มีพวกเขาอะไรอย่างเงี้ย อุ่นใจที่มีพวกเขา แล้วคุณก็พร้อมที่จะเหมือนกับ รับรู้เรื่องราวข่าวสารของเขา แล้วก็เรียนรู้ในเรื่องราวต่างๆ เหมือนคุณ ซึมซับและจำความได้ตั้งแต่เด็กถึงตอนโตในตรงนี้ว่าครอบครัวของคุณอ่ะจริงๆแล้วไม่ได้ขาดอะไรเลย อบอุ่นด้วยซ้ำนะคะ มีแต่สิ่งที่พร้อมที่จะมอบให้ แต่ตัวคุณเองต่างหากที่อาจจะเหมือนกับเผลอลืมหรือเผลอไปว่าเขาไม่รักหรือ เขาไม่ใส่ใจเราเขาอะไรอย่างเงี้ยประมาณแบบคิด energy ลบ แต่บอกได้เลยว่าเวลาคุณนั้นคิดจริงๆพิจารณาจริงๆคุณจะมองเห็นเลยว่าครอบครัวของคุณไม่ว่าจะเป็น พี่น้องพ่อแม่หรือใครๆที่อยู่ ในเครือญาติในวงญาติหรือใน วงครอบครัวของคุณในตรงนี้นะคะหรือในสังคมครอบครัวของคุณในตรงนี้ เขารักคุณนะ คือคุณอาจจะมองว่าคุณขาด ครอบครัวไม่อบอุ่นแต่แท้จริงแล้วมองดีๆแล้วครอบครัวคุณอบอุ่นนะ ถึงแม้ว่าจะเป็นการที่อาจจะ อาจจะแยกกันใช้จ่าย อาจจะแยกกันทำงาน อาจจะมีหน้าที่ของกันและกันที่แยกย้ายกันไปทำในตรงนี้นะคะ มันจึงดูเหมือนกับเขาไม่ค่อยใส่ใจคุณ แต่แท้จริงแล้วเขารักคุณมากนะ เพราะฉะนั้นแล้วทุกสิ่งทุกอย่างนะมันเกิดจากความคิดของคุณนะ แล้วส่วนอริอุปสรรคในตรงนี้ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ได้เกิดจากใคร มันเกิดจากความคิดความรู้สึกของคุณ ใครพูดอะไรนิดอะไรหน่อยคุณก็จะเอามาคิดเอามาใส่ใจแล้วเป็นประเด็น คุณก็จะจับจิตจับใจแล้วก็ไปสนใจกับพลังงานของเขาในตรงนั้น อันนี้ขึ้นอยู่กับใจของคุณเลยนะคะ ขึ้นอยู่กับใจของคุณความคิดของคุณ ถ้าคุณนั้นไม่ใส่ใจทุกสิ่งทุกอย่างก็ไม่สามารถทำอะไรคุณได้นะในช่วงนี้นะคะ หุ้นส่วนคู่ครองนะคะ ในตรงนี้นะคะ หุ้นส่วนคู่ครองคุณมีโอกาสที่จะพบเจอเด็ก เด็กหรือบุคคลที่อายุน้อยกว่าคุณ หรือมีพลังงานเด็กเข้ามาในตรงนี้ อาจจะอายุมากแล้วมีพลังงานเด็กหรือเป็นเด็กในตรงนี้ แต่เรามองว่าเป็นเด็กนะคะ อายุน้อยกว่าคุณนะ แล้วก็มีพลังงานใหม่เข้ามานะคะ ที่จะได้พบเจอกันในตรงนี้นะคะ และส่วนคนใดที่ต้องการที่อยากจะลงทุนต่อยอดในตรงนี้สามารถต่อยอดได้ในช่วงนี้ สามารถลงทุนได้นะคะ สามารถตกแต่งร้านได้ ลงทุนได้ แล้วก็ เหมือนกับ ต่อเติมทุ่มกำลังได้แต่อย่ามากไม่แนะนำนะคะ ก็คือเท่าที่กำลังเรามีนั่นเอง แต่ว่าก็ไม่ได้เสี่ยงอะไรนะคะ ในช่วงนี้เนาะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพร่างกายของคุณในตอนนี้นะคะ เป็นอะไรที่ดีนะ เข้มแข็งดี สุขภาพแข็งแรงนะคะ ไม่ได้มีปัญหาใดๆนะ ไม่ต้องกังวลใดๆนะคะ ในเรื่องของความสำเร็จในตรงนี้ ถ้าหากคุณนั้นทำแน่นอนสำเร็จแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นการงานการโยกย้ายในตรงนี้นะคะ ถ้าหากคุณนั้นมีการเดินทางดี ประสบความสำเร็จ มีการโยกย้าย มีการเคลื่อนย้ายในตรงนี้ดีนะคะ มีการทำงานต่างประเทศอะไรตรงนี้ดีนะคะ การเงินของคุณมีการหมุนเวียนนะ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้มากสักเท่าไหร่ในตรงนี้ แต่มันก็มีการหมุนวนหมุนเวียนอยู่เสมอ นะคะ แล้วส่วนการงานของคุณนะคะ ถ้าใครตกงานอยู่ก็ให้รอไปก่อนนะคะ ยังไม่ถึงเวลาของคุณนะ อาจจะต้องว่างงานว่างเว้นไปก่อนนะคะ ส่วนการงานที่คุณนั้นคิดที่อยากจะทำในตรงนี้นะคะ อาจจะเป็นสิ่งเก่าๆเดิมๆที่คุณนั้นคิดที่อยากจะปรับปรุง สามารถนำมาปรับปรุงดัดแปลงนำมาแก้ไขได้นะคะ จะดีนะ แล้วก็ในเรื่องราวเก่าๆต่างๆ อุปสรรคต่างๆ หรือสิ่งต่างๆที่เคยเกิดขึ้นในตรงนี้นะคะ คุณสามารถที่จะนำมาแก้ไขและนำหยิบยกขึ้นมาทำใหม่ได้นะคะ ในเรื่องของการงานนะ โชคลาภของคุณดีนะคะ เหมาะสมแก่การ ทำ ในด้านสีเทาๆได้ เสี่ยงโชคเสี่ยงทาย หรือทำได้ดั่งใจอะแต่ว่า คือสิ่งที่คุณนั้น พึงพอใจมากที่สุดอะคุณพึงพอใจในสิ่งใดอะ คุณสามารถทำในสิ่งนั้นได้ นะคะให้ลงมือทำได้นะประมาณว่าถ้าหากคุณนั้น คิดอยากจะทำสิ่งใดอะ ดีนะคะในเรื่องของ กิเลสในตรงนี้หรือเรื่องที่เคยผ่านพ้นมาในตรงนี้มันเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะไม่มีอะไรที่แบบติดขัดไม่มีอะไรที่เป็นอุปสรรคใดๆเนาะทุกสิ่งทุกอย่างดีแต่เพียงแค่ว่าต้องรอจังหวะและเวลาที่พร้อมเท่านั้นเองนะคะโอเคเนาะประมาณนี้นะคะเพราะว่าในตรงนี้นะคะมันมีไฟสวานอยู่เนาะทุกสิ่งทุกอย่างที่กำลังจะเป็นไปในทิศทางที่ดีกำลังจะราบรื่นมันจะมีคนมาขัดจะมีสิ่งบางสิ่งบางอย่างมาขัดคุณ มาทำให้คุณนั้นไม่สามารถที่จะไปต่อได้เพราะฉะนั้นแล้วให้คุณนั้นดูให้ดีและ กระจ่างแจ้งให้ได้พยายามที่จะมองทะลุไปยังจุดๆนั้นให้ได้ว่า ฉันกำลังจะไปได้ดีและจู่ๆทำไม หรือใครคนนั้นจะต้องมาขัดขวาง คุณต้องดูให้ได้และคุณก็จะต้องเลี่ยงมันให้ได้เลี่ยงกับสิ่งเหล่านั้นให้ได้อย่างเช่นถ้าคนคนนี้มาขัดขวางใช่ไหมมาขัดขวางเพราะอะไรไม่อยากจะให้คุณไปต่อใช่ไหมคุณออกห่างจากคนคนนั้น นะคะคุณออกห่างมาถอยออกมาแล้วคุณมาทำคนเดียว ไม่ต้องมีเขานะคะ แล้วก็ถ้าหากอุปสรรค ทำไมถึงเราขายของลูกค้าก็ดีแต่ทำไมเงินเราหาย เป็นเพราะอะไรเพราะเราไม่ได้จัดการใช่ไหม ถ้าใช่เรา จัดการใหม่ระเบียบใหม่และหักห้ามใจ อย่าสงสารอย่าเมตตาในช่วงนี้อดใจเดือนหนึ่งนะคะและทุกสิ่งทุกอย่างจะเห็นภาพมากขึ้น นะคะ ถ้าหากมีคนมากจะมีปัญหา ถ้าหากเรานั้น เหมือนกับโฟกัสหลายสิ่งหลายอย่างมันจะเป็นปัญหาเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราจะขายของเราก็ต้องขายเลยขายกับข้าวขายกับแกงขายอะไรขายไปอย่างเดียวก่อน นะคะอย่าเพิ่งเอาข้าวเอาน้ำเอาขนมอะไรเงี้ยอย่าเพิ่งเอาข้าวก็คือข้าวไปก่อนลงทุนสิ่งเดียวไปก่อน นะคะ ทำสิ่งเดียวไปก่อนนะคะ มันจะเกิดผลเราจะเห็นภาพมากขึ้นเห็นชัดมากขึ้นและจัดระเบียบให้ดีแล้วเก็บมันให้ดี นะอย่าไปแตะต้องขายได้แล้วกำไรมาอย่าดีใจและอย่าเพิ่งใช้ให้เก็บไปก่อน ผ่านพ้นเดือนธันวานี้ไปก่อนถึงต้องใช้ เพราะมันจะมีเหตุจำเป็นอย่างแน่นอนในเดือนของมกรานะคะเพราะยังไงแล้วในช่วงของเดือนมกรามีเหตุต้องใช้อย่างแน่นอนยังไงแล้วให้เดือนนี้เป็นเดือนที่เก็บไปก่อนพยายามเก็บให้ได้ถึงแม้มันจะยากก็ตามนะในช่วงนี้นะคะโอเคนะถ้าชอบกดไลค์กด Subscribe กดติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันและกันอย่างนี้ตลอดไปนะคะแล้วก็ อย่าลืมนะคะถ้าหากมีเรื่องราวสิ่งใดที่ต้องการ พูดคุยกันนะคะสามารถคอมเมนต์กันได้เนาะติเตือนกันได้นะคะโอเคนะคะสวัสดีค่ะ